1. กรรมที่ไม่มีลูก กรรมจากการทำร้ายลูกของสัตว์อื่น พรากสัตว์อื่นจากพ่อแม่ หรือเคยข่มเหงลูกคนอื่น ลดกรรมด้วยการงดกินเนื้อสัตว์ทุกๆ7วัน ในทุกๆเดือน ทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิสัตว์ หรือมูลนิธิเด็กอ่อน 2. เจ็บป่วยบ่อย หรือเป็นโรคร้าย กรรมจะเคยทำทารุณกรรมต่อสัตว์ ลดกรรมด้วยการทำบุญทำทานกับสัตว์อนาถา ให้อาหารให้ความเมตตา ซื้อยาหรือบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญปล่อยเต่า งดกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต 3. ตาบอดหรือเป็นโรคตา กรรมจะเคยทำร้ายสัตว์ที่ดวงตา หรือไม่เคยทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในชาติก่อน หรือเคยทำลายไฟฟ้าของวัดของที่สาธารณะ ลดกรรม ซื้อโคมไฟหลอดไฟถวายวัด ถวายเทียนห่อใหญ่ ถวายไฟฉาย เติมน้ำมันตะเกียงทุกวันพระ บริจาคเงินในกล่องซื้อน้ำมันเติมตะเกียงที่วัด 4. ถูกรถเฉี่ยวชน ถูกลูกหลง ถูกสัตว์กัดต่อย กรรมจากการเคยเป็นคนพาลเกะกะเกเร หาเรื่องเดือดร้อนให้ผู้อื่น มักรังแกและสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ ลดกรรม หมั่นพูดดีมีวาจาไพเราะ 5. สูญเสียคนใกล้ชิด กรรมจากเคยยิงนกตกปลา ลดกรรม ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ งดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อยสักหนึ่งอย่างชั่วชีวิต หรือกินเจทุกๆ3เดือน ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา 6. ถูกนินทาถูกให้ร้าย กรรมจะเคยพูดจาให้เป็นเหตุให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือเดือดร้อน ลดกรรม พิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี พูดดีพูดให้คนอื่นเกิดประโยชน์ พูดให้ผู้อื่นมีความสุข 7. มักเดือดร้อนเพราะไฟ ไฟไหม้บ้าน ไฟดูด กรรมจะเคยลบหลู่พระสงฆ์และศาสนา ลดกรรมตักบาตรทุกวันพระ ทำบุญถวายสังฆทานทุกเดือน ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระ หรือทุกๆเดือนในวันพระร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่ายฟรี 8. ขาดบารมีไร้ญาติขาดมิตร กรรมจากไม่เคยไปร่วมงานบุญงานศพ ลดกรรม ร่วมทำบุญงานศพ บริจาคเงินหรือเข้าร่วมแรงกายช่วยงานอื่นๆในงานศพ เช่น ทำอาหารจัดดอกไม้ 9. ตั้งหลักปักฐานไม่ได้โยกย้ายบ่อย กรรมจากไม่เคยร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แก่วัดวาอารามต่างๆ ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างหลังคาวิหาร ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิต มันไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองณเมืองที่ตนอยู่อาศัย 10. มักถูกรังแกถูกเบียดเบียน กรรมจากไม่เคยบวชหรือทำบุญงานบวชลดกรรม บวชด้วยจิตศรัทธาปวารณาอย่างบริสุทธิ์ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง จะบวช7 วันหรือ15 วัน 1 เดือน 1 พรรษา แล้วแต่จิตศรัทธา ถ้าเป็นสตรีจะบวชชีพราหมณ์หรือถือศีล8 ตามเวลาที่สะดวกและตั้งจิตศรัทธา หรือร่วมทำบุญงานบวชอย่างสม่ำเสมอเท่าที่จะทำได้ 11. ไม่มีคนชื่นชมเอ็นดู ขาดเสน่ห์ กรรมจากไม่เคยถวายของหอม ลดกรรมหมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันพระ ถวายธูปหอมเทียนดอกไม้สดพวงมาลัย ทองคำเปลว ประน้ำอบน้ำปรุง ประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อผู้อื่น คิดดีทำดีพูดดีให้ผู้อื่นได้ดี มิให้ร้ายผู้ใด 12. เป็นที่รังเกียจมีกลิ่นปากกลิ่นตัว กรรมจากคำตำหนิติเตียนดูแคลนผู้ที่ชอบทำบุญทำทาน ลดกรรมหมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ ฟังเทศมหาชาติทุกๆปี ชักชวนผู้อื่นให้ร่วมทำบุญหรือบริจาคทานเป็นการบอกบุญผู้อื่น พิมพ์หนังสือธรรมะจ่ายแจกฟรี 13. ไปไหนมาไหนลำบากมีแต่อุปสรรค กรรมจะเคยทำลายหนทางสัญจรของวัดหรือของชาวบ้าน หรือทำให้ทางสัญจรสาธารณะได้รับความไม่สะดวก ลดกรรม บริจาคทรัพย์หรือแรงกายช่วยสร้างสะพาน สร้างทางอันเป็นประโยชน์แก่วัด หรือชุมชนเล็กๆ ช่วยผู้คนยากไร้ให้มียวดยานพาหนะหรือทางสัญจรที่สะดวก 14. เป็นคนรับใช้เขาร่ำไป กรรมจากเคยเนรคุณผู้ที่เคยมีพระคุณแก่ตน ลดกรรม ตอบแทนผู้มีคุณด้วยความกตัญญู ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปพระประธาน ทำทานทั้งกับคนและสัตว์ 15. ขัดสนอดมื้อกินมื้อ กรรมจากเคยละเว้นการใส่บาตร ละเว้นการให้ทาน เมื่อมีคนยากไร้มาขอทานอาหารและน้ำ ลดกรรม แบ่งปันอาหารน้ำเสื้อผ้าแก่คนยากไร้อนาถา แม้ไม่มีเงินก็แบ่งปันสิ่งของตามที่มี ตักบาตรทุกเช้าหรือทุกวันพระ 16 อาภัพคู่ ร้างคู่ กรรมจะเคยผิดลูกผิดเมียเขา ลดกรรมบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานคู่บ่าวสาวที่ยากจน ถวายของเป็นคู่ เช่น แจกันคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ เป็นต้น 17 ได้คู่ที่เลวร้าย ทำร้ายตนหรือทำให้เป็นทุกข์ กรรมจะเคยข่มขืนเขาในชาติก่อน เคยทุบตีทำร้ายคู่ ลดกรรมบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา 18 อยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลาย กรรมจะเคยจับสัตว์ขัง ลดกรรม ทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถาและสัตว์อนาถา 19 รูปร่างหน้าตาไม่งดงาม กรรมจากไม่เคยถวายดอกไม้ของหอม ลดกรรม ถวายพวงมาลัยดอกไม้สด ดอกไม้หอม ทำบุญบริจาคดวงตาบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาล 20 มักถูกโกงถูกเบี้ยวเงิน กรรมจะเคยคดโกงผู้อื่น ลดกรรมสละทรัพย์บริจาคร่วมการกุศลต่างๆ ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรทุกๆเดือน 21 พิการร่างกายไม่สมประกอบ กรรมจะเคยทุบตีพ่อแม่ ด่าพ่อแม่หรือทำร้ายพ่อแม่ ลดกรรม มันทำบุญไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลา ถือศีลห้าศีลแปดเจริญภาวนา นั่งวิปัสสนากรรมฐาน 22 มีคดีความ กรรมจะเคยพบคนทุกข์ร้อนแล้วไม่ช่วย หรือไม่พยายามหาทางช่วยเหลือ ลดกรรม มันทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานั่งสมาธิ เจริญวิปัสสนากรรมฐานถือศีลแปดทุกๆ3 เดือนเดือนละ7 วัน 23 ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง กรรมจากไม่สงเคราะห์คนอนาถาที่มาขออาหาร ขอชายคาหลบฝน ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ลดกรรม ร่วมทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ มันไปกราบไหว้บูชาศาลหลักเมือง ทำบุญทำทานแก่สัตว์พิการหรือสัตว์จรจัด 24 จิตใจขุ่นมัวดุดันขี้โมโห กรรมจากมักตระหนี่ในการทำบุญ ลดกรรมด้วยการสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระ ฝึกวิปัสสนากรรมฐานถือศีลห้าหรือศีลแปดทุกๆ3 เดือน บริจาคทานแบ่งเงินทอง หรือสิ่งของแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือร่วมทำบุญบริจาคทานกับมูลนิธิสถานสงเคราะห์และวัดวาอารามต่างๆ 25 ไม่มีชื่อเสียง กรรมจากเคยติฉินนินทาทำให้ผู้อื่นเสียหาย ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างหอระฆัง ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ทำทานกับคนยากไร้และสัตว์อนาถา 26 ไม่มีวาสนาบารมี กรรมจากที่ไม่เคยนับถือชื่นชมผู้ที่นับถือธรรมะ ลดกรรมด้วยการทำบุญสร้างพระพุทธรูป ทำทานกับคน 27 มีลูกหลานไม่ดีเกเรไม่เชื่อฟัง กรรมจากการทำแท้งเคยทำร้ายคนใกล้ชิดมาก่อน และทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวในชาติก่อน ลดกรรมด้วยการบวชเณรโดยให้ลูกบวชหรือไปร่วมบวช จะทำให้กรรมน้อยลงปฏิบัติธรรมอุทิศให้ลูกตนเอง 28 เจอแต่คนเอาเปรียบ กรรมจากการเคยเบียดเบียนเงินพ่อแม่ไว้ในอดีตชาติ เคยโกงคนไว้ในอดีตชาติ ขโมยเงินคนในครอบครัวมาใช้ ลดกรรมด้วยการหมั่นยึดถือศีลห้าให้มั่น ไม่ดื่มเหล้า ทำให้ขาดสติโดนโกงง่าย มันสวดมนต์อธิษฐานบารมีด้านขอพรให้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต 29 เกิดในสกุลต้อยต่ำ กรรมจากโอหังอวดดีจิตใจคับแคบ ลดกรรมด้วยการร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างพระประธาน ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ และสัตว์อนาถาพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี 30 ไร้สง่าราศีขาดวาสนา กรรมจะเคยเมาสุราอาละวาดระรานผู้อื่น ลดกรรมด้วยการนั่งสมาธิฝึกกรรมฐาน ทำทานกับคนอนาถาและสัตว์อนาถา ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี 31 ไม่เจริญก้าวหน้า จิตใจเป็นทุกข์ กรรมจะเคยชักจูงคนทำชั่ว ลดกรรมด้วยการถือศีลแปดเป็นเวลา7วันทุกๆ3เดือน หมั่นทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน 32 จิตใจฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ กรรมจะเคยริษยาผู้อื่น ลดกรรมทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานปล่อยปลาลงน้ำ นั่งสมาธิสวดมนต์บทคาถาพระชินบัญชร 33 ชีวิตตกต่ำทำสิ่งใดไม่เจริญ กรรมจะเคยทำแท้ง ลดกรรมด้วยการปล่อยปลาลงน้ำทุกๆเดือน จนครบ9เดือนหรือ1ปีเต็ม ถวายสังฆทานทำบุญใส่บาตรเสมอ 34 เป็นเมียน้อยเมียเก็บ กรรมจะเคยผิดลูกผิดเมียเขามาก่อน ขืนใจเขาโดยไม่ยินยอม เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาว่ากี่ภพก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ลดกรรมด้วยการถวายธงคู่ ธูปคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อธิษฐานจิตขอให้ชีวิตคู่ที่ดีขึ้น บวชชีพราหมณ์ปีละ1 ครั้ง3 วัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่งเพื่อชีวิตตนจะดีขึ้นและสมหวัง สวดมนต์ขอพรทุกวันเกิดด้านความรักให้สมหวังต่อไป ทำบุญสังฆทานสดในวันเกิดตนเอง เดือนละครั้งเพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรม 35 เป็นทุกข์เพราะคนในครอบครัว กรรมจะเคยลำเอียงไร้คุณธรรมในด้านครอบครัวไว้ก่อนเคยเอารัดเอาเปรียบคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดไว้ในชาติอดีตและชาติปัจจุบัน เคยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกในอดีตชาติ ลดกรรมต้องบวชชีพราหมณ์เพราะเมื่อเกิดอีกกี่ภพชีวิตจะได้ดีมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะกุศลของการบวชปฏิบัติธรรมทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม และตนเองได้พบสิ่งที่มีกุศลมากขึ้น ยึดพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเมตตาและไม่ลำเอียง เอารัดเอาเปรียบคนใกล้ชิด ทำให้วิถีชีวิตมีคนนับถือ และพ้นจากความทุกข์ในเรื่องญาติพี่น้อง ยุ่งเกี่ยวได้ นำพระคู่บ้านคู่เมืองเข้าสักการะที่บ้าน และสวดมนต์ขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข 36 เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกรรมจากการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ทำร้ายคนไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ลดกรรมด้วยการตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติปัจจุบันชาติ รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้กุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ปล่อยสัตว์ลงน้ำในวันเกิดตนเองกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับและอโหสิกรรมถวายยาเข้าวัดหรือช่วยเหลือคนป่วย 37 เป็นมะเร็ง กรรมจากการรู้เห็นเป็นใจกับการทำแท้ง การทารุณสัตว์ หรือการทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ลดกรรม ทำบุญใหญ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และบวชชีพราหมณ์1 เดือนเพื่อส่งกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมทำบุญสร้างพระพุทธรูป สร้างโบสถ์หรือสร้างศาลาวัด ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี หมั่นนั่งสมาธิฝึกกรรมฐาน 38 ค้าขายขาดทุนทำงานไม่ก้าวหน้า กรรมจะเคยลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง ลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน ถวายเครื่องเซ่นเครื่องสังเวยเจ้าที่เจ้าทางหมั่นสวดมนต์บทคาถาพระชินบัญชร 39 ด้อยปัญญา กรรมจากฝักใฝ่อบายมุขในชาติก่อน หรือชักชวนคนไปทำชั่วดูแคลนหลักธรรมะ ลดกรรมด้วยการพิมพ์หนังสือธรรมะจ่ายแจก ทำบุญทำทานกับโรงเรียนของเด็กพิการหรือตามมูลนิธิต่างๆ 40 ตกงาน กรรมจะเคยกลั่นแกล้งผู้อื่นในเรื่องงานหรือแย่งงานของผู้อื่น ลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญทำทานร่วมงานบุญต่างๆ ปล่อยนกปล่อยปลา 41 ไม่มีโชคลาภ กรรมจากการไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ ลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระถวายธูปเทียนดอกไม้สด พวงมาลัยและทองคำเปลว 42 เรียนไม่จบการเรียนมีอุปสรรค กรรมจากชาติก่อนปฏิเสธการฟังเทศน์ฟังธรรม ลดกรรมด้วยการหมั่นเข้าวัดร่วมงานบุญต่างๆ ฟังเทศน์อ่านหนังสือธรรมะ 43 มีอาชีพต้อยต่ำที่ผู้คนดูแคลน กรรมจากอดีตชาติ เคยบวชด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ไร้ความศรัทธาอาศัยผ้าเหลืองหากิน ลดกรรมด้วยการถือศีลห้าศีลแปด นั่งสมาธิฝึกกรรมฐานถวายสังฆทานทุกเดือนหรือทุก3 เดือน 44 ครอบครัวยากจน กรรมจากชาติก่อนไม่เคยบริจาคทาน ลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญด้วยการบริจาคทาน ถ้ามีเงินไม่มากก็บริจาคเป็นสิ่งของแรงกาย หรือน้ำใจต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก เช่นไปช่วยอ่านหนังสือให้มูลนิธิคนตาบอด 45 เป็นทุกข์เพราะความรัก กรรมจากชาติก่อนเจ้าชู้หลอกผู้อื่นให้อกหัก ลดกรรมด้วยการประพฤติดีปฏิบัติดีทั้งความคิดกายวาจาใจ ร่วมทำบุญงานแต่งงานทำสิ่งดีๆให้คนอื่นได้สมรักสมหวัง กฎแห่งกรรม 1. เหตุใดคุณมีเสื้อผ้าแพรพรรณอันงดงามสวมใส่มากมาย เพราะชาติก่อนคุณเคยถวายจีวรแด่พระสงฆ์ 2. เหตุใดชาตินี้คุณมีอาหารดีๆรับประทานอยู่เสมอ เพราะคุณเคยทำทานอาหารแก่คนยากจนในชาติก่อน 3. เหตุใดชาตินี้คุณอดอยากยากจนไม่มีเสื้อผ้าดีๆสวมใส่ เพราะคุณตระหนี่ขี้เหนียวไม่ยอมทำทานคนจนในชาติก่อน 4. เหตุใดชาตินี้คุณมีบ้านเรือนใหญ่โต เพราะคุณเคยถวายข้าวสารเข้าวัดในชาติก่อน 5. เหตุใดชาตินี้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขมาก เพราะคุณเคยถวายเงินสร้างวัดในชาติก่อน 6. เหตุใดชาตินี้คุณเป็นคนสวยและรูปงาม เพราะคุณเคยถวายดอกไม้สดบูชาพระด้วยความเคารพในชาติก่อน 7. เหตุใดชาตินี้คุณเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องมีปัญญาดี เพราะคุณเคยเป็นพุทธมามกะและทานมังสวิรัติในชาติก่อน 8. เหตุใดชาตินี้คุณเป็นที่รักของทุกๆคนและมีเพื่อนมากมาย เพราะคุณเคยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกคนในชาติก่อน 9. เหตุใดชาตินี้คุณมีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้า เพราะคุณเคารพและให้ความช่วยเหลือไม่ดูแคลนคนไร้ญาติในชาติก่อน 10. เหตุใดชาตินี้คุณเป็นเด็กกำพร้า เพราะคุณเคยยิงนกตกปลาและพรากสัตว์ในชาติก่อน 11. เหตุใดชาตินี้คุณมีอายุยืนแข็งแรง เพราะคุณเคยปล่อยนกปล่อยปลา สิ่งมีชีวิตในชาติก่อน 12. เหตุใดชาตินี้คุณอายุสั้น เพราะชาติก่อนคุณเคยฆ่าสัตว์ไว้มากมาย 13. เหตุใดชาตินี้คุณเป็นคนรับใช้ เพราะชาติก่อนคุณเคยดูถูกเหยียดหยามคนจน 14. เหตุใดชาตินี้คุณมีดวงตาสดใส เพราะชาติก่อนคุณเคยเติมน้ำมันตะเกียงและจุดไฟบูชาพระ 15. เหตุใดชาตินี้คุณโง่ปัญญาอ่อนและหูหนวก เพราะชาติก่อนคุณเคยด่าว่าและหยาบคายต่อหน้าพ่อแม่ 16. เหตุใดชาตินี้คุณต้องตายเพราะยาพิษ เพราะชาติก่อนคุณเจตนาวางยาในต้นน้ำลำธารให้เป็นพิษ 17. เหตุใดชาตินี้คุณจึงแขวนคอตาย เพราะชาติก่อนคุณใช้ตะข่ายล่าและดักสัตว์ 18. ถ้าชาตินี้คุณฆ่าเขา ชาติหน้าเขาก็จะฆ่าคุณและจะฆ่ากันไปมาไม่มีที่สิ้นสุด 19. ถ้าชาตินี้คุณบอกเล่ากฎแห่งกรรม คุณจะเป็นที่เคารพนับถือมากมายในชาติหน้า